วันนี้ที่ห้องประชุมเพชรสพป.ศรีสะเกษเขต 1 อำเภอเมืองศรีสะเกษ ว่าที่ร้อยตรีดร.ทวีศักดิ์นามศรีผอ.สพป.ศรีสะเกษเขต 1เป็นประธานในพิธีรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยปีการศึกษา 2562 เพื่อนำส่งมอบตราพระราชทานให้กับโรงเรียนที่ผ่านการประเมินจำนวน 74 แห่ง โดยมีนายทองคำจันโสภาผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาพร้อมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนำคณะผู้บริหารการศึกษาและข้าราชการครูเข้าร่วมในพิธี โดยทางด้านว่าที่ร้อยตรีดร.ทวีศักดิ์นามศรีผอ.สพป.ศรีสะเกษเขต 1กล่าวว่า ทางสพท.ร่วมกับมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาและเครือข่ายได้ดำเนินงานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับปฐมวัยตั้งแต่ปีการศึกษา 2554 จนถึงปัจจุบัน โดยในแต่ละปีการศึกษาโรงเรียนในโครงการจะได้รับการประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้เพื่อรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และในปีการศึกษา 2562 มีโรงเรียนในสังกัดสพท.ผ่านการประเมินจำนวน 8,278 โรงเรียน แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง จึงต้องเลื่อนการจัดพิธีรับตราพระราชทานออกไปอย่างไม่มีกำหนด ทางสพท.จึงได้จัดส่งตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยปีการศึกษา 2562 ให้กับทางสพป.ศรีสะเกษเขต 1 เพื่อนำส่งมอบให้กับโรงเรียนที่ผ่านการประเมินจำนวน 74 โรงเรียน เพื่อเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการและเป็นเกียรติให้กับโรงเรียนที่ผ่านการประเมิน ทั้งนี้เป็นการแสดงถึงศักยภาพของครูประถมวัยที่ตั้งใจในการพัฒนาการจัดกิจกรรมตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยและการจัดทำโครงการวิทยาศาสตร์ปฐมวัยซึ่งกิจกรรมการทดลองและการทำโครงงานวิทยาศาสตร์นั้นจะช่วยส่งเสริมพัฒนาด้านต่างๆทั้งด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญาและยังเป็นการพัฒนาทักษะกระบวนการและคุณลักษณะจิตวิทยาศาสตร์ให้กับเด็กปฐมวัยที่จะเป็นรากฐานที่ดีของการพัฒนาคุณภาพพลเมืองไทยในอนาคตซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยต่อไป บุญทันทุศรีวันรายงาน บรรยากาศที่บริเวณหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าโดยมีเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ข้างกายนายชัยพลวิภาหรือลุงพลมาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากและมีการไลฟ์สดอยู่ตลอดเวลา ส่วนยูทูบเบอร์ทางฝั่งของนางสาวิตรีแม่น้องชมพู่มาให้กำลังใจบางตา ซึ่งทางด้านศาลจังหวัดมุกดาหารนัดตรวจพยานฝ่ายโจทก์ประกอบด้วยอัยการจังหวัดมุกดาหารและเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยมีพยานทั้งหมดประมาณ 62 ปากส่วนฝ่ายโจทก์ร่วมได้แก่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนางสาววิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่และนายอนามัยวงศรีชาพ่อของน้องชมพู่ซึ่งมีพยานประมาณ 5 ปากส่วนฝ่ายจำเลยมีนายชัยพลวิภาอายุ 45 ปีหรือลุงพลนางสมพรลาโพอายุ 43 ปีหรือป้าแตนพร้อมกับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนายรัชพลสิริสาครและนายอาคมคงสวัสดิ์ทนายความเดินทางมายังศาลจังหวัดมุกดาหารเพื่อตรวจสอบพยานจำนวน 32 ปากในคดีดังกล่าว ทางด้านนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมบอกว่าทั้งพยานฝ่ายโจทก์และพยานฝ่ายจำเลยมีอยู่ 4 กลุ่มประกอบไปด้วยพยานทางครอบครัวโจทก์พยานครอบครัวฝ่ายจำเลยพยานนักวิชาการและพยานนิติวิทยาศาสตร์ซินโคตรอนพยานชาวบ้านทั่วไปพนักงานสอบสวนอัยการจังหวัดมุกดาหารพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่เกิดเหตุ โดยในครั้งนี้เป็นการเปิดเผยพยานของแต่ละฝ่ายถ้าฝ่ายใดมีพยานเพิ่มเติมก็สามารถยื่นพยานได้ทั้งสองฝ่าย โดยนายรัฐพลสิริสาครทนายความจำเลยเปิดเผยว่าในวันนี้ไม่สามารถที่จะตรวจพยานได้ครบทั้งศาลทางศาลจึงบอกทางโจทก์กับจำเลยให้กลับไปทำการบ้านสรุปว่าแต่ละปากมีความสำคัญอย่างไรและมาดูอีกครั้งว่าติดใจปากไหนปากไหนไม่ติดใจจะเป็นการนัดหน้าอีกทีหนึ่งและการตรวจหลักฐานอีกครั้งในวันที่ 8 มีนาคม 2565 ในเวลา 9 นาฬิกา ไกรสมุทรนามโพไซ รายงาน ตำรวจภูธรเมืองนครนายกพร้อมกู้ภัยสว่างอริยะนครนายกเข้าช่วยเหลืออุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วง 22 ล้อชนกับรถยนต์เก๋งบริเวณถนนเลี่ยงเมืองหมู่ที่ 7 ตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ซึ่งกำลังก่อสร้างทำถนนมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ1รายและได้รับบาดเจ็บสาหัสอีก1ราย โดยในที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกพ่วง 22 ล้อสีขาวมีนายเรวัฒน์สวัสดิ์กิจอายุ 55 ปีเป็นคนขับบริเวณด้านหน้ารถพ่วงพบรถยนต์เก๋งฮอนด้าสีเทาดำถูกรถพ่วงชนได้รับความเสียหายอัดติดอยู่คารถมีนายอดุลม่วงจินดาอายุ 53 ปีซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุและบริเวณด้านข้างคนขับพบหญิงไม่ทราบชื่อได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกอัดติดอยู่ภายในรถทางกู้ภัยจึงใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยชีวิตออกมาจากนั้นนำตัวส่งโรงพยาบาลนครนายก ด้านนายเรวัฒน์สวัสดิ์กิจคนขับรถพ่วง 22 ล้อเล่าว่าตนขับรถบรรทุกปุ๋ยมาจากอยุธยาจะไปส่งของที่จังหวัดสระแก้วเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุถนนมีการก่อสร้างทำให้รถวิ่งถนนเลนเดียวและขับสวนทางกัน ประกอบกับช่วงเวลานั้นได้มีฝนตกทำให้ถนนลื่น ต่อมามีรถยนต์เก๋งขับสวนทางมาและเกิดเสียหลักวิ่งฝ่าที่กั้นแท่งปูนบารีเออร์ข้ามเลนมายังฝั่งถนนที่ตนขับสวนมาจนเกิดอุบัติเหตุชนกันดังกล่าว เนรมิตมงคลกิติการรัชนนท์ใหม่รายงาน โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมณฑลทหารบกที่ 35 จังหวัดอุตรดิตถ์ สาธิตชุดแพทย์เผชิญเหตุฉุกเฉินและการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามได้มีการสาธิตการช่วยเหลือประชาชนชุดเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางดิ่งชุดปฏิบัติการทางน้ำและการสร้างโรงพยาบาลทหารบกเพื่อการตอบสนองต่อวิกฤตโควิด -19 อย่างมีประสิทธิภาพให้กับหลักสูตรนายทหารอาวุโสรุ่นที่ 54 โรงเรียนเสนาธิการทหารเรือกรมยุทธศึกษาทหารเรือกองทัพเรือในการศึกษาดูงานโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตขั้นสูงเครื่องชาร์จไฟฟ้าหัวใจเครื่องช่วยหายใจเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจและอุปกรณ์ทางการแพทย์ครบครันพร้อมในการช่วยชีวิตอีกทั้งยังมีห้องแยกความดันลบสนามที่พร้อมสำหรับผู้ป่วยที่สงสัยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อที่จะรองรับการปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนในสภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นอกจากนี้ยังมีการสาธิตชุดเคลื่อนที่ผู้ป่วยทางดิ่งชุดปฏิบัติการทางน้ำตลอดจนรถชีวนิรภัยกองทัพบกซึ่งเป็นรถที่มีความรวดเร็วในการค้นหาผู้ป่วยณจุดที่มีการระบาดอย่างรวดเร็ว โดยสามารถเก็บสิ่งส่งตรวจได้ถึง200รายต่อ1ชั่วโมง รวมถึงนวัตกรรมโควิดบ็อกที่เป็นนวัตกรรมที่ช่วยในการป้องกันไม่ให้นักเทคนิคการแพทย์ผู้ทำการเก็บสิ่งของส่งตรวจสัมผัสการคัดหลั่งจากผู้ป่วยได้อีกด้วย นาคาคะเลือดลำรายงาน นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมกับผู้บริหารระดับสูงเปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาหมูเนื้อแดงช่วยประชาชนล็อตที่ 14 ผ่านระบบซูมบริเวณหน้ากระทรวงพาณิชย์เพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนผู้บริโภคจากภาวะราคาเนื้อหมูปรับราคาสูงขึ้นอันเนื่องมาจากต้นทุนอาหารสัตว์ฟาร์มเลี้ยงสุกรปรับตัวสูงขึ้นและบางพื้นที่ประสบปัญหาโรคระบาดของสุกร โดยกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติจึงขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการทั่วประเทศให้ตรึงราคาจำหน่ายหมูเนื้อแดงในราคาต่ำกว่าหรือไม่เกิน130 บาทต่อกิโลกรัมเป็นเวลา 30 วันเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนจนถึง 23 ธันวาคมนี้จำนวน 667 จุดทั่วประเทศซึ่งจะช่วยลดค่าครองชีพได้ประมาณ 70-100 ล้านบาท ทั้งนี้จังหวัดสุโขทัยมีผู้ประกอบการจำหน่ายเนื้อสุกรเข้าร่วมโครงการจำนวน 5 แห่งคือบริษัท SK Interfood จำกัดสาขาเมืองสุโขทัยสาขาสวรรคโลกสาขาศรีสัชนาลัย ร้าน BC Meat สาขาสุโขทัยร้านเฮียวิทย์หมูสดหรือหมูอนามัยเบทาโกโดยนายสุภสรรค์สินชูศรีพาณิชย์จังหวัดสุโขทัยเจ้าหน้าที่กลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้าพร้อมกับผู้ประกอบการได้ร่วมเปิดโครงการดังกล่าวณร้านเฮียวิทย์หมูสดหน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุโขทัย กิติพรดวงจันทร์รายงาน